แม่ค้าสั่งทุกวันเลยเนี่ยไม่มีตัดนะเนี่ยเนี่ยดูสิตัดจนจนกิ่งไม่ยาวแล้วไงปกติมันจะนี่เลยนะแค่นี้นะ ของป้าสองล็อกนี่ก็ประมาณเกือบร่วมๆไร่ณตอนนี้นะณตอนวันนี้นะ กำละหกบาทเนี่ย จากที่ว่า ประจำเดิมๆเลยอ่ะ ตายตัวสามบาทแต่นี่พอเขาขึ้นก็ห้าบาทหกบาท ก็ปลูกแค่นี้เพิ่มไม่มีที่แล้วป้าไม่ขยายแล้ว <laughs> สั่งแทบทุกวัน สั่งจนเราไม่มีจะตัดให้เขาอะ
วันนี้เกษตรรวยจะพาไปดูอาชีพที่น่าสนใจ นั่นคือการปลูกต้นไม้เพื่อขายใบ ว่าแต่มันจะเป็นต้นอะไร ดูแลยากไหม และขายได้ราคาเท่าไหร่นั้น เราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสวัสดิ์เปลี่ยนเที่ยงธรรมค่ะอยู่บ้านเลขที่สิบห้าตำบลนราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม อ๋ออันนี้เป็นชีเล็บคุดเขาจะเอาไปเป็นไม้ประดับมงคลประดับแบบจะทำพิธีอะไรก็ได้เนี่ยประดับอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดกิ่งตัดกิ่งไปประดับอย่างนี้ไงไปแต่งเป็นช่อดอกไม้อะดอกไม้ทั่วไปใช้ได้หมด พืชแบบเนี้ย บางคนเขาก็ไม่ค่อยปลูกนะเพราะว่าต้นทุนมันสูงมันต้องมีสแลนมีอะไรแบบกล้วยไม้ แต่นี่ว่าบ้าก็อยากปลูกอ่ะ มันทำได้ได้ง่ายไงเล็กอย่างหนึ่งตัดตรงนี้ก็ง่ายคนเดียวก็ตัดได้ คือว่าแม่ค้าเขาแนะนำบอกว่า ปลูกอย่างนี้มั่งไหมเนี่ยอย่างนี้มั่งไหมเพราะว่าตลาดเขาต้องการเยอะ ถ้าเราปลูกแล้ว เราไม่แน่ใจถ้ายังไม่ติดต่อตลาดนะคือว่าเราอาจจะขายไม่ได้หรือแม่ค้าเขาจะไม่เอาเงี้ยแต่นี่คือเนี่ยแม่ค้าเขาให้เราปลูก แม่ค้าสั่งทุกวันเลยเนี่ยไม่มีตัดนะเนี่ยเนี่ยดูสิตัดจนจนกิ่งไม่ยาวแล้วไง ปกติมันจะนี่เลยนะแค่นี้นะ เนี่ยแค่เนี้ย อันนี้ยังไม่เยอะนะจะขยายอีกร่องนึง คือว่าที่เขาไม่ปลูกคือต้นทุนมันแพง ต้นหนึ่งเนี่ยนะถ้าไปซื้อเขาก็ประมาณต้นละห้าบาทต้นหนึ่งนะไม่ใช่กิ่งนะต่อต้นนะ แล้วคือร่องหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นต้นไงเนี่ยหมดเนี่ยของป้าสองล็อกนี่ก็ประมาณเกือบร่วมๆไร่ ถ้าปลูกแล้วนะพอเราปลูกแล้วเนี่ยเราบำรุงดีอะไรดีเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยจะสวยอย่างนี้ตลอดคือปลูกครั้งหนึ่ง อยู่เป็นสิบปี สิบปีอยู่ได้เลยนะเออทีแรกมันก็คุ้มแต่ว่า มันมันคือลงทุนสูงคือทำค้าง เสา เออนี่เนี่ย ต้นเนี่ยบางครั้งเราสามารถทำได้เองได้ถ้าเราซื้อเข้ามาครั้งแล้วใช่ไหมคือว่ากิ่งแบบเนี้ยเราจะตัดเราตัดแล้วเราก็สามารถไปเสียบเองได้ไม่ต้องซื้อเขาตลอด เนี่ยแล้วเราขยายพันธุ์เองนั่นไงป้าจะทำอีกร่องนึงน่ะคือป้าจะขยายพันธุ์ของป้าเอง ไม่ต้องไปซื้อเขาคือต้นทุนมันสูง แล้วลงทุนครั้งแรกเสร็จเนี่ย พอเราเราเราปลูกแล้วเราต้องไปเสียบทำค้างไว้ก่อนเลยรอไว้แล้วเราก็เอาไป ไปปัก เริ่มแรกอ่ะเราก็ให้ปุ๋ยทางโคนนิดๆหน่อยๆ แล้วพอพอเริ่มเริ่มเริ่มโตใช่ไหมเราก็ ต้องการใบแล้ว ใบกับต้น ถ้าสมมุติว่า ต้นระดับนี้นะระดับนี้นะ ประมาณสองเดือนเราตัดได้แล้ว เนี่ยสองเดือนฝ่าๆกันนะเนี่ยเนี่ยพอเข้าเดือนที่สามเราตัดได้แล้วมันจะยาว
ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโดสองขวดครบจบทุกการบำรุง สนใจโทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอทชฎาเทพ
กิ่งอันนี้คือว่ามันสั้นไปนะจริงๆแล้วกิ่งจะยาวกว่านี้ ใช่เราก็ตัดนี่เลยตัดข้อนี่ตัดเนี่ย แล้วก็ขายเป็นกิ่ง กำหนึ่งกำหนึ่งก็หกกิ่ง แม่ค้าเขาให้เราแปดบาทไม่ต้องวัดโอ้โหถ้าตลาดต้องการเราเรายาวไม่ทันเนี่ยสมมุติว่าอย่างเงี้ยเขาบอกเอาได้แล้วเอาไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โหเราก็ไม่อยากตัดไงเพราะว่าถ้าตัดไปแล้วเนี่ยมันจะแลดูไม่สวยไงและอีกอย่างหนึ่งของเราเนี่ยมันจะมันจะช้าไง เดือนหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเนี่ยถ้าเราตัดนี่นี่ตัดไปได้ได้สี่ได้ห้าวันตัดไปเมื่อวันจันทร์นะตัดเมื่อวันจันทร์ ตัดเมื่อวันจันทร์ถ้าสมมุติว่าถ้าเอาไว้อีกสักสองอาทิตย์นะ มันก็จะยาวยาวเยอะแล้ว ณตอนนี้นะณตอนวันนี้นะ กำละหกบาทเนี่ย จากที่ว่า ประจำเดิมๆเลยอ่ะ ตายตัวสามบาทแต่นี่พอเขาขึ้นก็ห้าบาทหกบาท ไปเดี๋ยวป้าพาไปดูใบพุทธไป อันนี้จะปลูกก่อนชีเล็บคุด นะปลูกก่อนปลูกก่อนชีเล็บคุด ประมาณสี่ห้าเดือนเขาบอกว่าให้ปลูกเลยปลูกเยอะๆไงเพราะว่าตลาดเขาต้องการเขาสั่งเราเนี่ย สั่งแทบทุกวัน สั่งจนเราไม่มีจะตัดให้เขาอะ ก็ปลูกแค่นี้เพิ่มไม่มีที่แล้วป้าไม่ขยายแล้ว <laughs> ณตอนนี้นะกำกำหนึ่งหกบาท พอมันขึ้นก็ขึ้นมาเพราะว่าถ้าปกติแล้วอย่างว่าไม่ได้ราคาเงี้ยกำหนึ่งก็สามบาท กะกะเอาประมาณไม่เกินสิบยอดแปดยอดเก้ายอด ถ้าถ้าแปดกิ่งเก้ากิ่งเนี่ยถ้ากิ่งมันใหญ่ เนี่ยประมาณนั้นเนี่ย เราก็ต้องคอยรดน้ำไว้คอยรดน้ำไว้แล้วก็คอยฉีดยาไว้เพื่อไม่ให้ไม่ให้เพี้ยมันเกาะเกาะปลายเหมือนกันแต่ว่าจะยากกว่าชีเล็บคุดหน่อย อันเนี้ยอันเนี้ยเพราะว่ามันอยู่กลางแดด คือว่าเมื่อก่อนนี้มันมันกำละสามบาทใช่ไหมกำละสามบาทเนี่ยถุงหนึ่งมันห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัม ก็สามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วมาตอนเนี้ยมาตอนเนี้ยถุงหนึ่งสามร้อย ขึ้นมาครึ่งหนึ่งอะเพราะว่าตลาดเขาขึ้นให้ไงเพราะว่า ของมันจะช่วงช่วงขาดตลาดอะ อย่างสมมุติว่าเดี๋ยววันนี้ให้สั่งสิบถุงเอาเราตัดให้เขาได้สิบถุงแล้วงวดหน้าเงี้ยเอาสักห้าถุงหรือเอาวันหนึ่งสิบห้าถุง ถ้าเราตัดให้เขาได้ก็คือได้ สลับกันตัดแต่หากถ้าหากว่าเขาต้องการเราตัดสองอย่างเลย สมมติว่าอย่างนี้สักสักห้าถุงแล้วก็ชีเล็บคุดสิบถุง เราก็ตัดได้เพราะอันนู้นจะตัดจะตัดง่ายฝ่า ใบยางน่ะเขาก็สั่งเราบ่อยแต่ว่าถ้าเก็บครั้งหนึ่งแต่ว่าเราต้องรอให้ใบมันใหญ่ก่อนนะเราถึงจะเก็บไงมันก็ได้เก็บครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะสั่งเราเนี่ยยี่สิบถุงสามสิบถุงหรือห้าสิบถุงถุงหนึ่งมันจะมีเราก็กำกำหนึ่งเนี่ยสิบใบสิบใบแล้วถุงหนึ่งเนี่ยเราใส่สิบกรัมต่อถุงหนึ่ง เนี่ยเขาสั่งประมาณถ้าเออวันนี้เอาสักห้าสิบถุงนะ ถ้าเรา เรายังไม่ตัดอันนี้เราก็ต้องไปเก็บอันนู้นเตรียมไว้เย็น และอันนี้เราต้องตัดช่วงเช้าถ้าตัดสายไม่ได้ถ้าตัดสายแล้วมันจะเหี่ยว ใช่มันโดนแดดไงอันนี้มันต้องตัดช่วงเช้าพอแปดโมงครึ่งเนี่ย ก็เราเลิกตัดแล้วแล้วก็เข้าไปนั่งกำ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ สำหรับการปลูกต้นไม้เพื่อตัดใบขาย เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินไม่น้อยเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรคนอื่นๆ ที่สนใจได้บ้างนะครับ สำหรับวันนี้ เวลาของเกษตรรวยหมดลงแล้ว สวัสดีครับ เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ